ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินออกมาแล้วยังไม่จบครับบอกดอน จริยธรรมณัฐวุฒิใสเกลือตั้งณัฐวุฒิใสเกลือ ไม่ถูกต้องจริยธรรมอ้าวแล้วตอนที่ไปวัดชีพจรจิรายุล่ะ ใครล่ะวัดชีพจรจิรายุ ไปป่วนในสภา ไปจับชีพจรจิรายุแล้วบอกว่าไปบีบคอเขาแล้วบอกว่า
จับชีพจร
ชีพจรผมถามว่าอย่างเงี้ยท่านผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งสามท่านท่านไม่ดำเนินการ อะไรบ้างเลยเหรอครับ จะนั่งหูหนวกตาบอดดูโดยไม่ทำอะไรเลยหรือไง จะปล่อยให้ประชาชนเขาแลเห็นอย่างนี้สาดแช่งไปทุกวันทุกวันอย่างนี้หรือไงถามว่าอิริโอตปะความละอายต่อบาปไม่มีบ้างหรือ คุณไวพจน์เอาหนังสือธรรมะส่งให้อ่านบ้างสิเอาไปต้มแทนน้ำชาให้กินตอนเช้าบ้างได้ไหม
การกระทำขององค์กรอิสระเนี่ย
กรรมเป็นขี้เชื้อจิตนานั่นแหละ
คุณทำไปเลยทำให้เต็มที่ ผม จึงได้คุยกับมวลชน บอกว่า80 ปี
ประชาธิปไตย
ไม่มีประชาธิปไตย
อ๋อครับ
มันไม่มีเลยฮะวันนี้ถามว่าคนที่มาจากประชาชนได้รับการเลือกตั้งมาแต่ต้องมีองค์กรอะไรก็ไม่รู้ องค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนคุณนะยึดโยงกับพลเอกเปรมเพียงคนเดียว
อ๋อจะชัดเลยนะเนี่ย
เอาบอกเลย
นี่
คุณนะเอาองค์กรคุณนะยึดโยงกับพลเอกเปรม
อ๋อครับ
แต่เราซึ่งเป็นรัฐบาลเนี่ยมาจากประชาชน แต่ทำไมคุณไม่ฟังเสียงประชาชนล่ะทำไมคุณฟังเสียงมหาอมาตย์เพียงคนเดียวแล้วก็มาทำลาย อำนาจของประชาชน ผมจึงบอกว่า80
เอาละครับ
ปีไม่มีประชาธิปไตยวันนี้คือเผด็จการซ่อนรูปในรูปของอำมาตย์
ก่อนที่คุณไวพจน์จะลมขึ้นมากไปกว่านี้เนี่ย ผมว่าเราเบรกก่อนดีไหม
ครับ
ไม่อย่างนั้นผมว่าคุณไวพจน์จะวิ่งออกจากห้องส่งเนี่ย ไปที่บ้านสี่เสาเทเวศมันจะเป็นไปกันใหญ่ผมว่าเอางี้เบรกไว้ก่อนแล้วเบรกหน้าค่อยมาคุยกัน
เพราะ
ก่อนที่คุณไวพจน์จะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เนี่ย
ครับ
นะครับเพราะว่า ไม่เห็นไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญแสดงความคิดเห็นแล้วกำลังพูดถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ ครับ
คุณไวพจน์ระบุแล้ว
ระบุชัดฮะ
ระบุชัดแล้วคุณไวพจน์ก็กำลังจะไปบ้านสี่เสาคุณไวพจน์เพิ่งไปได้ไหม อยู่กับผมก่อน
ครั้งที่แล้วยังติดคุกไม่หายเลย
ครับนี่ มีคนเขามีความเห็นเหมือนกับคุณไวพจน์
ครับ
เรื่องกรณีศาลรัฐธรรมนูญออกมาวินิจฉัยเนี่ยว่าการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นการ ผิดมาตรา63 68 นะครับวรรค
ครับ
2คราวนี้ว่าไอ้กฎหมายมาตรา 68 เนี่ยนะครับมันไม่ตรงกับกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2540 นะครับคือมาตรา 63 นะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ที่
ครับ
นะครับในการร้องคัดค้านเนี่ยก็ต้องร้องไปที่อัยการสูงสุดก่อน
ใช่
อัยการสูงสุดวินิจฉัยอย่างไรนะครับถ้าเห็นด้วยก็ ยื่นเรื่องต่อตุลาการรัฐธรรมนูญ
ครับ
คราวนี้มันมีประเด็นนี่คุณไวพจน์ครับ
มีหลายฝ่าย
ครับ ครับมีหลายฝ่ายทีเดียว
มี นักกฎหมายมีอาจารย์แล้วนี่อาจารย์ที่ไหนมา
นี่ อาจารย์จุฬาเขาอาจารย์จุฬานะครับ
อาจารย์จุฬาเหรอ
ไม่บอกจุฬารู้จักจุฬารู้จักไหม ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ท่าน
ผมคุ้นเคยกับจุฬาดีนะฮะอาจารย์จุฬาเขาบอก ชงบอกอาจารย์จุฬาเนี่ยแกชงเรื่องให้ยกเลิก นี่ฮะ กรรมการสิทธิ์
กรรมการสิทธิมนุษยชน
กกต มนุษยชนกกต นะครับแล้วก็ตัดอำนาจองคมนตรีผู้ต่อแล้วก็ผู้นำองค์ทัพต่อการเมือง นี่เสนอแรงเลยทีเดียวของอาจารย์จุฬา ซึ่งได้เห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้นักวิชาการเนี่ยนักวิชาการนะคุณไพพจน์
ครับ
ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนักวิชาการอิสระเขาร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางรวมทั้งนักหนังสือพิมพ์ด้วย
ครับ
นะครับพี่น้องประชาชนทั่วไปออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างมาก และรุนแรงถึงขนาดว่ายกเลิกได้แล้ว นะครับตุลาการรัฐธรรมนูญ ชุดนี้นะครับหรือทั้งคณะเนี่ยทั้งหมดมีไปเลยนะครับเพราะว่าอยู่ไปเนี่ยก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองและอยู่ไปก็ลังแต่จะนำซึ่ง
ครับ
ขบวนการยุติธรรม
เสียหาย
หรือศาลเนี่ยนะครับเข้าสู่ยุคตกต่ำเราปฏิเสธไม่ได้เลยท่านไพพจน์
ครับ
ว่ายุคนี้เป็นยุคที่ ศาลรัฐธรรมนูญตกต่ำที่สุดในความรู้สึกของประชาชน และก็คนทั่วโลกเขาดูว่าไม่มีที่ไหนนะครับในประเทศไทยนี้นะครับคุณไวพจน์ดูสิ นี่ บอกกฎตอนสมัยพรรคไทยรักไทยโดนยุบเพราะอะไร หันตูดออกมาข้างนอกใช่ไหม ตอนลงคะแนนนะกาเครื่องหมายเลย
นั่นกกต.
อกตอกต
พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ
ก็เป็นองค์กรอิสระเหมือนกันใช่ไหมนะครับเป็นหนึ่งในองค์กรอิสระ
ครับ ครับ
บอกหันตูดขึ้นมาออกมาข้างนอกเนี่ย เป็นลักษณะอาการการทำให้คนอื่นเห็น
ว่า
ว่ามีการลงคะแนนให้ใคร เป็นการผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ติดคุกเลย
ติดคุก ประธานกกต
แล้วก็โดนปลดออก
โดนปลดออกติดคุกด้วย
ครับ
แล้วยุบ
แต่พอพรรคประชาธิปัตย์นะจะโดนยุบกกต.อ้างว่าฟ้องช้า นะหมดอายุความ
หมดอายุความ นี่
ผมไม่เห็นกกต.ติดคุกเลย
<laughs> นี่คุณไพพจน์
เห็นไหมมันสองมาตรฐานชัดเจน
ไอ้กรณี นี่ไอ้กรณีอย่างกรณีที่เกิดขึ้นอย่างเนี้ยกรณีนะครับหันหลัง
หันตูดออก
หันตูดออกที่จริงเนี่ยมันตูดคนเราไม่เท่ากัน ตูดเล็กตูดใหญ่ตูดน้อยตูดปอดใช่ไหมครับไอ้ตูดใหญ่บางทีเวลากานะก็มองไม่เห็น
ครับ
ไอ้ตูดแฟบมันก็อาจจะ มองไกลๆอาจจะมองไม่เห็นมองใกล้ๆอาจจะมองเห็นนะครับคือลักษณะตูดไม่เท่ากันแต่กกต.ก็สามารถวินิจฉัยตูดได้
ครับ
คือการแทนที่วินิจฉัยเรื่องว่า
มันหมายความว่าอะไรเนี่ยขออนุญาตคือท่านพูดเฉียดมากไปหรือเปล่า
คื อกกต.แทนที่จะวินิจฉัยว่าไอ้ข้อกฎหมายจะเป็นเช่นไร
ครับ
นะครับว่าจะผิดหรือไม่มีเจตนาอย่างไรบ้างการดันไปวินิจฉัยว่าตูด ว่าตูดเนี่ยเป็นสาเหตุของการขัดรัฐธรรมนูญ ก็ไปวินิจฉัยแล้วให้ยุบพรรคไทยรักไทยก็เป็นที่มาตรงนั้น เสร็จแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็วินิจฉัยเหมือนกันคุณไวพจน์
ครับ
ไปบอกว่า คุณสมัครสุนทรเวช
ไปผัดกับข้าว
ไปทำกับข้าวออกทีวี
และได้ค่าจ้าง
และได้ค่าจ้างผิด
ผิด
ในกฎมวลกฎหมายมองเท่าไหร่แล้วก็หาไม่เจอไปเจอ
ไม่มี ครับ
ในอะไร ไปเจอในพจนานุกรม
ครับ
ยกพจนานุกรมแล้วอ่าน บอกว่าการเป็นลูกจ้างคืออะไร
ลูกจ้างคืออะไร
นะครับแทนจะวินิจฉัยไปตามกฎข้อกฎหมายแต่นี่วินิจฉัยตาม
ครับ แต่
แล้ว
<laughs> ตามพจนานุกรม
ตามอนุกรมไอ้นี่มาอีกแล้วท่านไวพจน์ คุณวสันต์สร้อยวิสุทธิ์
ประธาน
ประธาน
ตุลาการรัฐธรรมนูญ
ตุลาการรัฐธรรมนูญ
ครับ
อ่านภาษาไทยกฎหมายภาษาไทยเขียนไว้ปกครองประเทศปกครองประเทศไทย ตัวเองอ่านก็ยังไม่เข้าใจ แต่ไปเจอศัพท์ภาษาอังกฤษเข้า
ให้ไปแปล
ไปบอกว่า
ว่าและหรือ ให้ไปดูภาษาอังกฤษ
นี่ไปดู and or นะ
เอา
and และ or
อันไหนเดี๋ยวนี้เก่ง
ไม่ได้
แอน
and เนี่ยแปลว่าและ or แปลว่าหรือ
หรือ
นะครับไอ้ and กับ or หมายความว่ายังไง ไอ้ผมว่าไปกันใหญ่แล้ว
ท่านและต้องทำทั้งสองอย่างท่านหรือคือต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง
คือไป
มันก็เป็นอย่างเงี้ยผมเป็นนักกฎหมาย
ครับผลที่สุดนี่นะครับก็จะตีความตามดิกชันนารีนะครับตามพจนานุกรมดิกชันนารีเนี่ย ว่า and กับ or เนี่ยมันคืออะไร
ครับ
นะครับก็จะ บอกว่าเป็นความผิดถึงขั้นการล้มล้างตามมาตรา 68 ล้มล้างระบอบตามมาตรา 68 เลย นี่คุณวสันต์เป็นไปได้ขนาดนี้
ท่านพยัคฆ์ครับ
ครับ
ผมอยากนำเรียนงี้ ผมเตือนพรรคแล้วนะครับ
เตือนว่าไงครับ
ผมเตือนพรรคเพื่อไทยและเพื่อนสสครับ อย่าไปรอความหวังหรือความเมตตาจากกลุ่มพวกนี้อีกเลย มันฟันแน่ๆ ความหวังใหม่เอ้ยไม่ใช่ความใหม่ไทยรักไทยก็ยุบแล้ว นะพรรคพลังประชาชนก็ยุบแล้ว เณรผิด องค์เดียวเณรฉัน อาหารเย็น เณรฉันอาหารเย็น
ครับ
ปรากฏว่า จับพระสึกทั้งวัด และยุบวัดอีกต่างหาก
ถือว่าเจ้าอาวาส
ถือ ไม่ตักเตือน
ไม่ดูแลเด็กไม่ดูแลพระเนไม่ดูแลเณร
นี่เหมือนกันใครดูฮะ ยุบ
แต่ว่า
สมัยไทยรักไทยก็โดนแล้วไอ้พยานที่เคยเป็นพยานให้บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยวันก่อนโดนจ้างจากนายสุเทพเทือกสุบรรณให้มาเป็นพยานเท็จปรากฏว่าองค์กรต่างๆนะโดยเฉพาะศาลนูนบอกตัดสินไปแล้วถือว่าจบแล้วนี่หรือความเป็นธรรม เหมือนกันคดีของพรรคพลังประชาชนก็ยุบเหมือนกัน ท่านยงยุทธติยไพรัตน์ ให้เงินกับ น้ำกับกำนันให้จริงหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่ถ้าตัดสิทธิ์ก็ควรจะตัดสิทธิ์นายยงยุติยพรัตน์คนเดียว
ว่า นั่น
ทำไมคุณต้องมายุบพรรค ผมจึงบอกไงว่า80 ปีไม่มีประชาธิปไตย แล้วไม่ต้องห่วงแล้วครับ วันนี้ขนาดประธานศาลรัฐ ตุลาการรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลตุลาการรัฐธรรมนูญออกมาอย่างออกหน้าออกตา
แสดงอาการ
ท่านวิสันท่านวสันต์สร้อยวิสุทธิ์ออกมาเนี่ยมันธงมันออกแล้วว่าจะยุบ
อ๋อ ครับ
ผมบอกกับเพื่อนบอกกับพี่และบอกกับพรรคว่าโดนยุบแน่นอน
แต่ว่ายังไงก็ตามเพื่อ
ถามว่าผมสะใจไหม ผมสะใจ
อย่าเพิ่ง สะใจทำไม
ยุบไปเลยท่านก็เซ็นด้วย
ล่ะ
แล้วท่านไม่ได้ยุบธรรมดาท่านจะต้องติดคุกด้วย
นี่
ข้อหากบฏ แต่ท่านครับ
ครับ
ผมชอบครับ
ครับ
ถ้าตัดสินนะฮะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะเป็นการกระทำที่ผิดก็จะมาดำเนินคดีอาญาพายัพปั้นเกตเพื่อนผมนะต่อไปจะได้มาออกรายการทุกวันได้
สสด้วย
ก็จะแต่โอเคสงสัยจะไม่ได้ติดไม่ได้มาดำเนินรายการเพราะจะไปอยู่ในคุกข้อหากบฏข้อหาล้มล้างรัฐธรรมนูญข้อหาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
คุณยายผม
โดนข้อหาแรงขนาดนั้น
อารมณ์ขึ้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ปราศัยก็จะวุ่นวายกันใหญ่
แน่นอนท่านโดนแน่ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าเอาเลย
นี่
นะตัดสินไปเลยบ้านเมืองมันจะได้เปลี่ยนแปลงสักที ประชาชนเขาไม่ได้กลัวอะไรนะผมก็ไม่ได้กลัวนะแต่ผมเตือนเพื่อนผมนั่นแหละว่าเขาเอาจริงถ้าศาลรัฐธรรมนูญครับถ้าท่านตัดสินตามความรู้สึกของท่านหรือท่านตัดสินตามธงที่ท่านมีท่านเอาเลยยุบเลย
แต่ว่า
แน่จริงเอาเลยผมเคยบอกกับไอ้กี้นะอริสมันพงษ์เรืองรองบอกอริสมัน กลับนะไปเลยหรืออริสมันไปมอบตัวเลยแล้วก็ไปตายซะ ผมบอกอริสมันมึงตายซะบ้านเมืองจะได้พัฒนาดีขึ้นนะคนที่ได้ตาสว่างขึ้นอริสมันบอกเฮ้ยไอ้พจน์มึงอย่าพูดอย่างนี้ล่ะบอกอ้าวก็พูดทำไมอ่ะ คนมันจะได้รู้ไง นี่เหมือนกันยุบไปเลยพรรคพลังพรรคเพื่อไทยได้ยุบไปเลยตัดสิทธิ์สสและสว416คนเอาให้ตายไม้111เขามาแล้ว ผม109ของไอ้น้องเอ๋ยนี่คือ416รุ่นน้องนี่รุ่น 3 ติดคุกแต่ผมไม่ติดคุกครับ
แต่อย่างไรก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ไวพจน์กำลังยุเพื่อนว่า ให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินซะเลย
เอาเลย
จะได้เป็นรุ่นที่3 416แต่อย่างไรก็ตามเพื่อยืนยันคำพูดของไวพจน์เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่านายวิสันแก้ว สร้อยวิสุทธ์นะครับปรากฏ
สร้อยวิสุทธิ์ ชัด
ก็ยังพูดบอกว่านะครับ เขาไปคุยกับสื่อว่าแย้มว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าข่ายการล้มล้างระบอบ
โดน
อ้างสภาพิจารณา แบบขายขาด ให้สสร ย้ำถ้าเชื่อสสรร่างไม่ นะฮะ ร่างไม่
เซ็นเช็คเปล่าทำนองนั้นน่ะคือสสรจะไปทำอะไรก็ได้นะจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไปล้มล้างการปกครองนะจะล้มล้างสถาบันได้ทั้งหมดเพราะนั้นเหมือนคุณมีส่วนรู้เห็น
นะฮะ บอก คุณ ไวพจน์ฟังก่อนเขาบอกว่า
ผมอ่านแล้ว
ถ้าร่างไม่แตะมาตราหมวดที่1หมวดที่2เนี่ยก็ไม่ต้องมีกฎหมาย
ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่มีการเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการเสนอร่างโดยยก อำนาจทั้งหมดให้สสรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการขายขาด
ขายขาด
เขาว่าอย่างนั้นอ่ะ
ทุก
บอกขายขาดยกอำนาจให้สสรเลยนะครับแล้วร่างไม่แตะถึงร่างจะไม่แตะมาตราหมวดที่1หมวดที่2นะครับ ก็ไม่มีกฎหมาย ใดๆที่จะต้องมารองรับประเด็นนี้
ถูกเขาจึงบอกคุณล้มล้างไง
นะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะ
พยับ
กำลังมอง ดูสิ่งที่คุณไวพจน์แสดงอาการเห็นว่า จะยุบครับ
สะใจ ผมไม่ได้เสียใจผมสะใจ
ครับ เพราะคุณไวพจน์เห็นอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่คุณวสันต์สร้อยวิสุทธิ์ทำลักษณะแสดงอาการอย่างนี้ออกมาเนี่ยยังมีคนที่เขาเห็นแย้งคุณไวพจน์ครับ
อ๋อแย้งก็แย้ง
ครับคุณ
เอาเขาไม่สนใจอะไรเลย
ครับก็ฟังคนอื่นเขาเห็นแย้งก่อนนะครับ
ฟังนิดหนึ่ง
คุณจรัญภักดีธนากูลเอ๊ะใครวะ
นี่ก็อคติ
รู้จักกันดีสิ
อคติ
ครับ
ก็ยุบพรรคมาแล้ว
เขายังบอกออกตะแบงข้างๆคูๆครับ เขาให้มาในคลองไอ้นี่ไปคูน้ำ นะครับให้มาบนถนน โน่นออกไปเรียบ <laughs> ออกไปเรียบซอยบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา68เขียนไว้ไม่ชัดตีความได้สองช่องทาง นะครับ ผมบอกว่าปัดไม่ได้เหิมเกริมอ้าง นะครับ
อ้างอะไร
อ้างหนังสือที่ส่งไปเนี่ย
ครับ
ส่งตัวบุคคล คือส่งให้ประธานรัฐสภา นะครับไม่ได้ส่ง หรือไปบังคับ รัฐสภา